สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อชื่อเรื่องว่า อินทรีอีแร้งและนกกระจาบนะครับ ทั้งสาม อย่างนี้ จัดอยู่ในประเภทเดียวกันนะครับ คือเป็นนกเหมือนกัน มีปีกมีปากมีขา นะฮะมีปีกมีปากมีขา เหมือนกัน มีกรงเล็บเหมือนกัน แต่ว่า ความแตกต่างของ อินทรีอีแร้ง และนกกระจาบเนี่ย จะแตกต่างกัน สมัยผมเด็กๆนะฮะ อาศัยอยู่ในชนบท ที่ บ้านพนมเศษอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย จะเจอ นกอยู่สองประเภท คือนกอีแร้ง นกกระจาบ ที่ ผมเอ่ยในหัวข้อการสนทนาในวันนี้นะครับ ส่วนนกอื่นเนี่ยมันก็เยอะแยะไปนะครับ นกกระยาง นกกระยางนกเป็ดน้ำ นกกระหลอด นกเอี้ยง นกอีลุง ตัวใหญ่ แต่ที่ผมเปรียบเทียบ วันนี้ จะให้ท่านทราบคือ ต้องการเปรียบเทียบนกอินทรีกับนกอีแร้ง ผมเอง สมัยเด็กเนี่ย เห็นนกอีแร้งเนี่ย เวลาจะลงกินเหยื่อเนี่ย มันจะบินลงมาเป็นฝูงตัวมันจะใหญ่ปีกใหญ่มากครับนกอีแร้งเนี่ย ปีกใหญ่ เท่ากับพญาอินทรีอ่ะ เท่ากับพญาอินทรีนะฮะ มันไม่หาเหยื่อเป็นแล้วครับ นกอีแร้งเนี่ยมันไม่ ไม่ทำมาหากินใช้คำว่ามันไม่ล่าเหยื่อไม่ทำมาหากินกินแต่หมาเน่า เมื่อก่อนเวลาหมาตายเขาจะลากไปทิ้งชายป่าอีแร้งก็จะมาทึ้งเป็นฝูงเลยนะครับ มากินหมาเน่า ส่วนพญาอินทรีเนี่ยตัวไม่ใหญ่กว่านกอีแร้งฮะ ตัวขนาดพอๆกัน แต่เหนือกว่านกอีแร้งตรงกรงเล็บเนี่ย มีพลังมากกว่า จะงอยปากแหลมคมมากกว่า บิน ได้สูงกว่า ถ้ามาสตาร์ฟและอินทรีกับอีแร้งเนี่ยผมว่าความยิ่งใหญ่มันพอกันนะครับ แต่อุปนิสัยของอินทรีเนี่ยมันไม่กิน ของเน่า มันล่าสัตว์เป็นจะล่าหมาป่า ล่ากระรอก ล่ากระแต แม้แต่ลูกหมู บางครั้งมันโฉบเฉี่ยวเอาถึงเด็กนะครับ ถึงมนุษย์นะฮะที่ว่า เป็นคนเนี่ยมันโฉบเอาไปเลย แล้วมันก็อาศัยอยู่บนหน้าผาสูง ทำรังอยู่ของมันเงียบๆอยู่บนหน้าผาสูง เวลามันหิวมันก็บินออกมาโฉบเฉี่ยว ล่อน ไปเพื่อล่าสัตว์เป็นอาหารไปให้ลูกให้เมียมัน เลยเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แม้แต่ ประเทศ อเมริกา ก็ใช้คำว่าพญาอินทรี ทางโซนแอฟริกาอะไรเขาก็เลี้ยงอินทรีไว้ล่าเหยื่อ ประเทศไทย เราก็ยึดถือ ใช้ฉายาของอินทรี สำหรับตำรวจนักล่า เช่นอินทรีอีสาน ท่านพลตำรวจโทพิชัยสุนทรปัจจบูรณ์ หรือท่านบุญทินวงศ์ลักษณ์มิตร ท่านพลเอกประชา พรหมนอก อันนี้ถือเป็นอินทรีอีสานนะครับ ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนื่องจากมียูทูบเบอร์บางท่านเนี่ย มาสั่งสอนผม นะครับ มาสั่งสอน ผมเองไม่ได้ไปมองยูทูบเบอร์ท่านนี้หรอก นะครับ ว่า เขาเป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อน นะฮะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ผมเปรียบเทียบว่า อีแร้งเนี่ยมันเข้าใจตัวมันเองว่ามันยิ่งใหญ่ไง เพราะตัวมันใหญ่ มันก็เลยคิด ว่าตัวมันใหญ่ นะฮะ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อย่าได้ออกมาสั่งสอนใคร ท่านจะเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนผมปีหนึ่ง ทำมาหลายพันคลิป ผมเองเพิ่งจะทำคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเพราะผมทำไม่เป็น นะครับผมทำไม่เป็น นะฮะ ท่านกับผมไม่รู้จักกัน อย่าเอารูปผมไปแปะลิงก์โฆษณาว่าจะพูดถึงผมเพื่อไปเรียกยอดไลค์ ไม่ดี อย่าทำ ผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณคุณก็อย่ามาเสือกเรื่องของผม ผมไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ผมตั้งใจทำยูทูบเบอร์เนี่ยเพื่อจะเล่าเรื่องประวัติผมอะไรผม ในอดีตเป็นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไปถึงตอนที่ห้าสิบ หลังจากที่ผมเคยให้สัมภาษณ์คนนั้นคนนี้มันข้ามไปข้ามมาแล้ว เพื่อจะให้ลูกหลานผมเนี่ยเอาไว้ฟัง ตอนผมตายไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปเล่าไม่ต้องไปทำหนังสือ งานศพให้มันเปลืองเงิน ก็สวดวันที่หนึ่งที่สองที่สามก็เปิดนี่ไปนะใครอยากรู้จักประวัติพ่อก็ จบงานก็จบไปเผาไป นะครับ คือคุณเนี่ยจะเอารูปผมไปทำมาหาแดกเนี่ย แต่มาพูดกันแนะกันแหนเนี่ยไม่สมควรหนึ่งคุณอ่อนกว่าผม นะครับ คุณเกาะกระแสไปเรื่อยผมไม่ต้องการความดัง ถ้าผมต้องการความดังเนี่ยผมมีคนติดตาม TikTok ผมเนี่ยห้าแสนกว่าเกือบหกแสนแล้วเนี่ย ผมไม่มาทำ YouTube ไม่มาพูดใน YouTube ซึ่งมีคนติดตามแค่ห้าหมื่นน้อยกว่าสิบเท่า นะครับ แต่ว่าผมพูดใน YouTube แล้วเนี่ยมันก็บันทึกเลยผมก็มาเปิดดูได้เปิดฟังที่ผมพูดได้อะไรได้ นะครับคุณเป็นใครไม่รู้คุณเพิ่งรู้จักผมเมื่อเดือนที่แล้วพูดชื่อผมนามสกุลผมยังไม่ถูกเลย แต่เอารูปหน้าผมไปแปะโปรไฟล์ทำไมว่าจะพูดผม ผมไม่ได้ยูทูบเบอร์ไม่ได้ทำมาหาแดกแบบคุณ นะครับ ผมมีบำนาญกิน ฐานะผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรถึงผมจะทำมาหากินกระจอกแค่เปิดร้านอาหาร มีกำไรเปิดคลินิกมีกำไรบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็สุขใจผมนะ ผมมีพรรคมีพวกผมจะหาเงินสักสิบล้านเนี่ยไม่ต้องทำมาหาแดกอย่างได้เลย ยกโทรศัพท์บอกคนนั้นคนนี้เขาก็เอามาให้ผมแล้ว เพราะเขาจริงใจกับผมนะ นะครับ แต่ผมมองแล้วเห็นหน้าคุณแล้วหมั่นไส้ นะครับ อย่าไปหัดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะครับ ผมแย่กว่าคุณหน่อยนะคุณ คุณบอกคุณจบด็อกเตอร์ แต่ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์ที่ไหนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์มันเยอะนะฮะ ผมไม่รู้จักคุณนะคุณอย่ามายุ่งกับผมต่อไปจำไว้ ผมไม่เสือกเรื่องของคุณก็อย่ามาเสือกเรื่องของผม นะครับ